สวัสดีค่ะ เรามาดูเปิดไพ่แรนดอมนะคะ กับพลังงานคุณและเขาในวันนี้ ไพ่แรนดอมครั้งนี้นะ เราจะถามถามคำถามเลย ประเด็นก็คือว่า คุณและเขาตอนนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเปิดไปเดียว คุณและเขาตอนนี้นะ น่าจะติดของอีโก้นะคะ ติดอีโก้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความมั่นใจสูงมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีอีโก้เข้ามากั้น เข้ามาแบ่ง สถานการณ์มันก็เลยยังไม่ได้ complete ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ มีความไม่ชัดเจน แล้วก็อยากอยากจะเดินหน้าแต่ว่าก็ไม่ทำนะคะ เป็นความสัมพันธ์ก้ำก้ำกึ่งกึ่งแล้วก็ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ วางแผนก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีทิศทาง เพราะว่าติดอีโก้ โอเค เรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็คงเป็นเรื่องราวแบบ คุณชายอีโก้หรือว่าเจ้าหญิงอีโก้ <laughs> นะคะ กับอะไรดี อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตั้งหัวข้อแล้วกันนะคะ เพราะเหตุใดทำไมเขาถึงไม่ตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์เลย มันเหมือนติดอีโก้แล้วหนึ่งนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาตัดสินใจไม่ได้นะคะ ลังเล ตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเอายังไง โดยการที่ไม่ตัดสินใจอะไรเลยเลยดีกว่า อันนี้คือวิธีการของเขานะคะ ไปต่อไม่ได้ ถอยกลับไม่ได้ มีการรอคอยเกิดขึ้น แต่ขาดการติดต่อสื่อสาร มีแต่การรอคอยนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นฝ่ายเราที่มีการรอคอย เขารับรู้ว่าเรารอคอยเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่อยากทำอะไรในเวลานี้ เพราะเหตุใดนะคะ ทำไมเขาถึงไม่อยากทำอะไรในเวลานี้หนึ่งติดอีโก้ เออเขามีปัญหาชีวิตรุมเร้านะเวลานี้นะคะ น่าสงสารนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ มีปัญหาชีวิตในเรื่องของหน้าที่การเงินได้ แล้วก็บุคคลบริวารของเขาได้ เขาจึงไม่สามารถที่จะมา take action กับเรา ขอเอ่อเหมือนแก้ไขปัญหาชีวิตก่อน ถึงจะ take action บางสิ่งบางอย่าง หรือว่าติดต่อกลับมาสื่อสารกับเรานะคะ อยู่แดนไกลนะคะ เป็นคนไกลๆจากเรา อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนไทยไปใช้ชีวิตต่างแดนได้หมดเลยแล้วก็คนนี้นะคะ ขอสะสางชีวิตของเขา ตอนนี้เขาไม่ได้มาสุงสิงกับเรา แต่ว่าเขาเอาเวลาเนี่ยไปไปแก้ไขทุกสิ่งอย่าง เอาเอาอะไรต่างๆเขาเนี่ยไปแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เลย ดังนั้นต้องเข้าใจเขาตรงนี้ ถ้าเขาเงียบหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะ เขาขอเวลาอีกอย่างหนึ่งเลย อีโก้เขาติด ถ้าการเงินเขาดีนะ อีโก้เขาก็จะลดลงเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความมั่นใจในนั้นด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าเขาวาดฝันกับอนาคต คุณและเขาว่ายังไงบ้าง สิบเหรียญกลับหัว เด็กดาบแล้วก็เจ็ดเหรียญ เขายังไม่ได้วาดฝันแบบ แบบเป็นจริงเป็นจังหรอก แต่ว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่คร่าวๆในหัวของเขาว่าเขาอยากลองดูกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่ต้องใช้เวลานะ เออ เหมือนแบบว่าขอให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ แม้ว่าบางครั้งเนี่ย การที่จะแบบศึกษาดูใจกันน่ะ นิสัยบางส่วนของเขาที่มีอยู่อะ มันเหมือนอารมณ์ของคนที่แบบว่าอยากให้รับในส่วนเสียของกันและกันได้ เพราะเขาเองเนี่ยมีความ open mind นะคะ แต่ว่ายังให้ความมั่นคงกับเราไม่ได้ อาจจะเพราะเรื่องของการเงิน เนาะ แล้วก็ จิตใจของเขาเนี่ยมัน มันวอกแวกง่ายเนี่ย วอกแวกในที่นี้คือไปเรื่องอื่น ไม่ใช่เรื่องคนอื่นๆแบบ third party ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นวอกแวกไปเรื่องของหน้าที่การงานการเงินมากกว่า นะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ความมั่นคงยึดติดหรือว่าอะไรกับเราได้แบบชัดเจน เรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่า เขารักเราไหม เขารักเราหรือเปล่า ทำไมเขาเป็นเงียบๆเนาะ เขารักเราหรือเปล่า สองดาบ สองไม้ สี่ สี่ เออ เอาใหม่นะคะ ห้าไม้กลับหัว สองไม้กลับหัว สองดาบกลับหัว เขารักไหม เขานิ่ง เขาไม่ค่อยตอบ แต่ว่าเขาเองก็อยากสื่อสารนะ อยากสื่อสารกับเรานะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสื่อสารแล้วจะรู้เรื่องกันหรือเปล่า จะเข้าใจกันไหม เขาแค่คิดไปเฉยๆ แต่ว่ามีโอกาสในอนาคตที่เขาจะติดต่อกลับมาสื่อสารกับเรา เพราะว่าเขารู้ว่าเรารอ นะคะ เขารู้ทุกอย่างเลยนะ ความจริงคนนี้คนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด รู้รอบรู้ไปหมดเลยว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการอะไร คุณต้องการอะไร รอเขาไหม เขารับรู้หมดเลยนะคะ แต่ถามว่ารักไหมชอบไหมเนี่ย เขาไม่ได้ตอบนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงนะ เขาไม่ได้ตอบนะ อืม โอเค King of Cups สามถ้วย แล้วก็ Judgment กลับหัวนะ อันนี้สองใบนี้คือกลับหัว อันนี้คือ King of Cups ถามว่ารักไหม รัก แต่ต้องอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริง และความถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ และต้องอยู่ในความสมบูรณ์แบบ สิ่งที่เขามีน แล้วก็เขา complete กับตัวเองก่อน เขาถึงจะมา complete กับเรา ตอนนี้โชคชะตาเป็นยังไงให้เป็นไปแบบนั้น อย่าไป control และอย่าไปจำนนกับมัน ต้องสู้ต้องไฟ แต่ก็อย่า control เข้าใจไหมคะ เพราะว่าคนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาหา หรือว่ามาสานสัมพันธ์ แต่ถามว่าเขาอยากทำไหม อยาก แต่ยังไม่ถึงเวลา อืม เริ่มชัดเจนแล้วนะ อืม อนาคตคุณและเขามาดูกัน อนาคตคุณและเขา อืม อนาคตคุณและเขานะ Hierophant Knight of Pentacles เขาจะรู้สึกว่าอีโก้เขามันถอดก่อนอะเขาถึงจะกลับมาติดต่อสื่อสารโดยไม่ลังเลเรื่องของหน้าที่การเงินแล้ว แต่ว่าจะใช้หัวใจมากขึ้นละ อืม จากที่รู้สึกว่าเขาจะใช้ logic หรือว่าหาเหตุผลมากลบว่าการเงินการงานไม่ดี ฉันต้องไปทำหน้าที่เต็มที่ก่อนค่อยมาติดต่อสื่อสารกับเธอ แต่จริงๆเขาไม่โอเคกับตัวเองก็คืออึดอัดละ ไม่ไหวละ จะติดต่อกลับมาทันทีทันใดนะคะ จะมีการ offer หรือว่าการสื่อสารในเชิงที่มีคุณภาพนะคะ คุณจะได้รับรู้ในสิ่งที่คุณไม่ได้รู้ แล้วก็อะไรที่เขาอยากให้รู้เขาก็จะบอกอะไรประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็อะไรที่เขาแบบมีอะไรปิดบังเขาก็จะไม่บอก คุณเองก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้วคุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรให้บอกหรือไม่บอกคุณก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าคุณไม่ได้โฟกัสตรงนั้น คุณแค่โฟกัสตรงที่ว่าเขาจะติดต่อมาหาบ้างไหม ทำไมมีแต่อีโก้จังอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาจะลดอีโก้เขานะ เขาจะลดอีโก้เขาลงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ นี่แหละในอนาคตนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะว่าอยากบอกอะไรนะ ขอห้าใบนะคะ Passion เนี่ยเขาจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมตัวเอง หรือว่าสิ่งที่เขาแบบอดกลั้นน่ะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะว่ามันอดทนไม่ไหวนะคะ น่ะ เห็นไหม เขามี เขามีปัญหาจริงด้วย เขาอาจจะมาบอกมาพูด แต่ว่าไม่ถึงกับแบบดราม่านะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า เออ มีปัญหานี้อยู่ กำลังเคลียร์นะคะ ซึ่งเป็นในๆว่ามันเป็นเรื่องของการเงินและการงานนะคะ คุณและเขาคือคนที่ผูกพันกันมานาน และมันมีความรู้สึกว่าคุณและเขาเข้าใจกันมากเลย แม้ว่าจะมีปัญหา มีความสุข มีความทุกข์นะคะ เหมือน เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรมาเนี่ย โอเค มันก็หงุดหงิด มันก็รำคาญใจ แต่ว่า เฮ้ย มันเข้าใจ เวลาคุณมีปัญหา หรือว่าคุณไม่มีก็ตาม แต่ถ้าได้มีการสื่อสารในบางช่วงบางเรื่องที่แบบ เออ เหมือนมัน เหมือนมันเป็นประเด็นนะคะ เขาก็เข้าใจคุณนะว่าคุณมีความรู้สึกอารมณ์แบบไหน ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะ ตอนนี้มาอัดคลิป อ่า ที่ห้องนั่งเล่น ก็เลยเสียงดัง pay attention เนี่ยจะมีการบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น action จากฝั่งเขานะ เพราะว่าอะไร มันเป็นผลแรงของการที่คุณและเขาเนี่ยดึงดูดเข้าหากัน หรือว่าเรียกหา soulmate นะคะ ใครที่ศึกษาในเรื่องพวกนี้ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนั่นนี่อะไรก็ว่าไปเนี่ย มันเป็นวิธีการนี้แหละที่คุณกับเขากำลังทำกันอยู่อะ pay attention แน่นอน เขาจะมีการติดต่อกลับมา แล้วก็บอกให้รับรู้ว่าระหว่างเวลานี้นะคะ คุณจะต้องแสดงความรักให้กับตัวเองให้มากๆ มีความสุขที่ออกมาจากข้างใน ไม่ใช่ออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือว่าอยากให้เขารับรู้ว่าฉันมีความสุขไม่ใช่ แต่ต้องมาจากข้างในจริงๆนะคะ แบบ inner ของเรานะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ขอดูไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความรักไพ่ตกไพ่ตก ไพ่ความรักอุ้ยตกอีกละ สงสัยอยากออกอะเดท นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกันในอนาคตนะ ไพ่เดทนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกันในอนาคตนะคะมาหากันอาจจะเร็วๆนี้มีการสื่อสารในเรื่องของการออกเดทพูดคุยกันนะคะ นี่คือสัญญาณหนึ่งที่คุณจะได้รับรู้นะ มันจะมีการให้โอกาสแม้ว่ามันจะเป็นการเสี่ยงหรือว่าแบบ รู้สึกไม่ดีแต่มันแบบมันมีความผูกพันมันอยากให้โอกาสกันอะ เขาพยายามที่จะ move on จากคุณนะหรือว่าพยายามที่จะไปคุยกับคนอื่นหรือว่า ก็คือมีหัวโขนมีอีโก้แหละไม่อยากจะดึงดูดกับเรามากแต่จริงๆแล้วเขารู้ว่าคุณและเขาดึงดูดกันมากก็เลยพยายามที่จะลองไปคุยไปอะไรกับคนอื่นๆแต่มันก็ไม่ใช่ นะคะมันก็เป็นมันก็มีการจบกับคนอื่นๆไปมาก่อนหน้านี้เยอะมากกับคุณก็เกือบหรือว่ารวมได้หมดเลยนะคะแต่ว่าจะมีการกลับเข้ามา คุณพยายามที่จะ จริงๆคุณรักคุณคิดถึงแต่คุณพยายามที่จะมีเส้นกั้นระหว่างเขาละก็คือจะไม่ให้เขาเข้ามาได้ง่ายหรือว่าวางกำแพงตั้งกำแพงกับเขามากขึ้นถามว่าดีไหมดีค่ะทำเลยไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้บอกว่าเออทำนั่นนี่นี่นี่ขนาดนั้นไม่ใช่มันอยู่ที่คุณตัดสินใจอีกทีนึงเพราะว่าการดูไพ่ถ้ามันเป็นคำแนะนำแบบปลายปิดเราก็จะบอกแต่ทั้งนี้ให้คุณตัดสินใจเองว่าคุณเลือกที่จะทำหรือไม่ทำนะคะอันที่สองก็คือแบบปลายเปิดให้คุณไปต่อยอดความคิดเช่นกันเลยสรุปก็คือทำหรือไม่ทำอีกทีหนึ่งเนาะโอเคคลิปในวันนี้ก็คือคลิปที่มีชื่อว่าเขานะคะ จะถอด อีโก้ และ take action บางอย่างก็คือการกลับมาติดต่อสื่อสารมาพูดคุยมาเจรจามาอะไรทั่วๆไปที่ที่อารมณ์ของคนที่มีความคิดถึงแต่ว่าไม่ทำตั้งแต่แรกจนตัวเองอึดอัดใจนั่นเองนะคะโอเควันนี้ก็จบไปแล้วในการอ่านคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะลาไปก่อนค่ะ